สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางเข้านะคะ 08 01 72 นะคะ แนวทางเข้า 08 ล่างนะคะ แอดมินก็ให้เข้านะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วน 01 นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ 01 นะคะ ก็สายวิ่งชุดวีนนะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ 10 นะคะ ส่วน 72 นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ ให้เด่น 2 นะคะ โอ้ยเข้าพี่น้องโค้งสุดท้ายนะคะ 72 ได้มาเต็มๆนะคะ ลืมนะคะ โอ้ยเนาะพี่น้อง เข้าบนล่างนะคะ โพดโพบงโมสมโอนะคะ แหมเดี๋ยว 01 ดูก่อน 01 ไม่มีนะคะ มีแต่1 70 นะคะงึดหลายพี่น้อง หลงนะคะ ว่ามันตัวเองไม่เข้าเข้าอยู่ 72 นะคะ โค้งสุดท้ายเข้าบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋ายินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันที่ 25 กันนะคะ ชุดวีนนะคะ พี่น้องดูกระดาษ โอ้ยแอดมินกินไก่เมื่อกี้นะคะ กินนะซิลิมะนะคะ กินแล้วน้ำมันมันหยดนะคะ ลืมว่ากระดาษตัวเองวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็มาวาง ก็ทำเป็นหยดโอ้ไม่ใช่แอดมินกินแล้วแอดมินเช็ดแล้วนะคะ น้ำมันมันยังอยู่นะคะ ไปติดกระดาษโอ้ยหลงหลงลืมลืมแล้วนะคะ ยังไม่ทันเถาเลยนะคะ ชุดวีนนะคะก็จะมี 0 มี 1 มี 8 มี 9 มี 3 มี 5 มี 6 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ แอดมินให้เด่นไปที่ 8 กับ 1 นะคะ เราก็มาเจาะ 8 กันนะคะ ก็จะมี 80 81 89 นะคะ 10 19 16 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 68 06 09 นะคะ 70 นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมี 99 61 90 0 แน่ 90 61 ได้ยังไงพี่น้อง โอ้ย 66 แน่ 00 นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ 00 เขียนผิดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 89 10 68 70 81 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า